Where is he? Where's the car?
Hello สวัสดีครับ มาเจอกับ Mad Max กับ part ที่11
Hey!
มา อุ้ย มึงจะทุบกูทำไมเนี่ย
My fingers ain't dirty your wagon. It's the hunchback.
ฮะ
Where is he? Where is the car?
เธออยู่ไหน รถอยู่ไหน
I heard he said he was
buggy ชัม buggy ชัม bucket หาย
taking it where I was born. He said he cared about it.
ฮ่า
He raged about that wagon like he was raging about some fine dame. The ship.
ที่เรือนั่น
You let him go. You let this happen.
That's no affair of mine.
It is now.
โหหน้ามันเละมากเลย
I need your fastest machine.
It's yours.
ขอรถเร็วๆหน่อย
Take what you need.
เอาไปเลยตามที่แกอยากได้ รถอะไรวะเร็วๆ นี่เร็วสุดปะเนี่ย
Your machine is gone. You were betrayed. So what? Stay with us. Make a life.
เราโดน ทรยศ
When are you going to have another chance?
อ้าว
Our contract is done. Hey.
เฮ้ย มึงลงมานี่เลย จะไปเอารถคืน โอ้โหโยนเลยอย่างนี้เลยเหรอ
It's a present. For you.
ไม่ได้อยากได้เลยมาทำไม
Together we can build more than a life raft.
โอ้ โหทิ้งอย่างไรคุณค่า ห่วงรถมากกว่า รถของข้าใครจะแตะชัมบักเก็ตมึงอยู่ไหนเราวามาตรงนี้เลยครับ เพื่อความรวดเร็ว ในการเดินทางไม่ต้องขับไกลชัมบักเก็ตมันเป็นไงบ้างเนี่ย แต่เราเป็นห่วงรถมากกว่า รถค่า โอเค มาร์คจุดเรียบร้อย นี่รถเร็วสุดปะเนี่ย ดูเครื่องดิ โอ้โห หมุน 360 องศา เฮ้ย โหกากมาก แต่มีบูธครับ โอ้โคตรกากอะ
The Hunchback better be here and with the car. Can I? You never, ever trust no one.
แม็กเราจะไม่เชื่อใครแล้วชัมบักเก็ตทำไมเป็นคนอย่างนี้ อยู่ไหน อยู่ไหมอยู่ไหม ชัมบักเก็ต มึงมานี่เลย กูเชื่อมึงมาตั้งแต่เริ่ม ไหนวะ นี่ไงรถ แล้วช้ำอยู่ไหนอะเอ้า เฮ้ย เฮ้ยช้ำเป็นไงมั่ง
You came for me. You came for me. I should kill you for this.
คือเหมือนว่า
Hail the champ!
ไอ้ช้ำมันก็กลับไปที่นั่นน่ะแหละที่
The ruination of Stank Gum, they said.
temple นั่น แหละแต่ว่า ดันโดนไอ้พวกเนี้ย โจมตีนะครับแล้วก็เอาช้ำมา
The one who thieved my big block
ถึงเวลาจัดการ
and my concubine. Not to mention the one who ran a saw blade into Lord Scabrous Scrotus's very brain bag,
อันนี้คือคนที่มัน เป็น บอสตอนที่เราแข่งรถนะครับ รถคันใหญ่ๆที่เราไปขโมยมา
as if cutting dead stump. Saw your ride. Followed it here. We all
แม็กถอยทำไม
followed it here. Found your monkey. And that monkey was made to sing
ตลก อ่ะ
about you, a woman, a child, a whole little family.
แม็ก ทำอะไร
You must be the daddy. Well, now, Daddy's gonna die.
มา กูอยากจัดการมึงมานานแล้ว
I want here.
เอาไปก่อนหนึ่งดอก
Always daddied by the finest
โอ้โห
Oh, there's a supply.
โอ้โห
I'll tell you as my blade peels away the first layer of your skin.
โอ้โห เดี๋ยวเอามาข้างนอกก่อน มึงมานี่มึงมานี่ อือ อือ โอ้โห อะไร นี่ไง ฮึบ โอ้โห อย่าหลบสิวะ เจ๋งเหรอมึงอ่ะ นี่ไง เอาไปหมัด กิ้งหลบ ได้ยินเสียงลูกน้องมากูว่าแล้วไง ฟูลี่มาแล้วจ้า นี่ไงเตะ execute กูฟูลี่มาแล้วมึงเก่งจากไหน อุ้ยไม่โดนเว้ย เก่งเหรอฮะ เจอฟูลี่กูหน่อยเป็นไง อู้กิ้งหลบ โอ้โหแม่งหลบได้หมดเลยว่ะ ไม่อย่าหลบสิวะ อือหือ นี่ไง โอ้โหต่อยมันได้หมัดเดียว มึงเก่งจริงมึงมา
I will not leave my magnum opus.
มาดิ โอ้ย โอ้โหหลบได้ มาสู้กันที่กว้างๆนี่ อยากตบมึงมานานแล้ว มา ตั้งท่านั่นแหละ โอ้โห เดี๋ยวกูยิง แม่งเลยโอ้ยแม่งหลบปืนได้อีก นี่ไงโอ้โหเอาละถึงเวลาใส่ชุดใหญ่ อือ อือ อืออือ นี่ไง มาดิมา มาโอ้โหโดน โอ้โหแม่ง มันเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยมครับโอ้โหหักแขน เออ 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 เรียบร้อยมึงนี่ไอ้หน้าผี
Lord Scrotus was here!
ฮะ
He heard that monkey song and he dug it
ลอร์ดสโกตัสอยู่นี่
about a little
บอสใหญ่อยู่นี่เหรอวะ
family. A woman, a child, a dog. Lord Scrotus is gonna hurt you more than you could ever hurt me.
ชิบ หายแล้ว มันรู้เรื่องหมด เลยทั้งเด็กทั้งผู้หญิง
He's here right now, killing him slow.
สวยแล้ว
<laughs> In all sorts of tasty ways.
ลอร์ดสโกตัสมันไป จับ ผู้หญิงของเราครับ และเด็ก ไอ้ห่า นั่นแหละที่อยากทำมานาน ขอ mark จุดได้ไหม
Upon myself
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
to bring her back to her birthplace.
พาเธอกลับมาด่วน
My angel, the magnum of
You stole it.
righteous, it was not, I confess. But what could this lowly acolyte do?
ขึ้นแผนที่เร็ว
What could I possibly do? You meant to take her from me. You meant to plant your petrol tanks back here.
So?
So, where would somebody be? What's my place?
It doesn't matter anymore.
อ่ะ ไปที่ Temple กู warp ตรงนี้ครับใกล้สุด ไม่ต้องขับไปไกล ทุนแรงเสียเวลา ไปพาเด็กและผู้หญิงคืนมา จากไอ้ลอร์ดสโกตัส จะเป็นตอนจบหรือเปล่าวะเนี่ย เส้นทางนี้ครับขับออกไป มีรถเทพไม่ได้แปลว่าสู้บอสได้นะ หวังว่าจะสู้ได้แล้วกัน แต่ตัวเมื่อกี้นี่ชั้นเชิงมันดีมากเลยนะ
Please, where are we going?
ถามดูได้จะไปไหนก็ไปพาเด็กคืนมาไง ตรงไปเรื่อยๆครับ ดู sniper ส่อง ว่าทำไมรถมันช้าๆวะ แล้วก็ดูแบบว่าบังคับยาก ด้วยอะ
No, say, not back here!
ช้ำอย่าป๊อต
Please, say, let's go somewhere else. Anywhere. There's nothing for us here.
ช้ำตอนนี้ มันตื่นตระหนก ตื่นกลัวไปหมดแล้วครับตอนนี้
Please! Oh, no. No, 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 no.
ไม่ได้ช้ำ เราเป็นพระเอกเราต้องมาช่วย และนี่คือนางเอกแน่นอน รอโหลดสักครู่ครับ มาแล้ว โอ้โห ที่นี่ถูกทำลายไปหมด
You're too late.
นั่น
Scrotus was here.
ช้าไปแล้วสโกตัสมานี่ก่อน เฮ้ย
You okay, baby? Come here.
โอ้ยเด็ก
Come on.
โอ้โหดีมันไม่ทำร้ายเด็ก ไม่ทำเด็กปางตายครับ
Okay.
เอา แม่โดนผูกคอ
Nobody will remember my name.
Yes, I will. Yes, I will.
โอ้โห
I'll remember.
ไอ อยากจะฆ่ามัน
I promise you.
ถ้าเราพาสองคนนี้มาด้วยแต่แรก
No, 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 no.
เอาเด็ก ไม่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  ครอบครัวก็ตายแล้วจะมีครอบครัวใหม่ครอบครัวใหม่ก็ตายอีก
Lord Scrotus likes to take his time!
ไม่ มันอยู่ไหน No เอาแล้ว
I want you to paint my name in their blood across the lands.
Burn through your veins. Where is he? Where is he?
ช้ำ ครั้งนี้จะไม่มีการให้อภัย เฮ้ย ที่ไหนเนี่ย มาดูลาดเราเหรอ โอ้ย ขยับตัวสักหน่อย Story Mission Complete โอ้แล้วนี่เรามาอยู่นี่ทำไมเนี่ย
He murdered them. Scrotus.
มันฆ่าพวกเขา
I will have his blood.
สกอตตัส ฉันจะทำให้มันเสียเลือด
I must find him. And end him.
ฉันจะต้องหามัน และจัดการมัน
But where is he?
แต่มันอยู่ที่ไหน
Nobody knows where he goes.
ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะไปไหนอ่ะ
Not Only his war boys know his patterns, his zigzags and desperate unholy movementations.
มีวอลบอยเท่านั้นแหละที่จะรู้
The blood bag upside down in the organic mechanics.
จะบอกเราต้องให้ลงไปตรงนี้เนี่ย
He called himself Scab. Was a war boy, he said. Was with Scrotus. He said so.
ตอนนี้เราแค้นมาก
Yeah, he'll know. And he will tell me.
เซิร์ฟวิ่งแล้ว มาแล้วภารกิจหลัก แก๊สทาว ไปครับ คลิปนี้จะยาวหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้จะจบด้วยหรือเปล่า ถ้าจบก็ดีอะ ตบรถสโกตัส มันอยู่ไหน อ๋อ นี่เราจะไปหาทางเดิมที่ผู้หญิงเคยเปิดประตูให้นะครับ แน่เลย แหล่งกบดานของมันอยู่ตรงเนี้ย ที่แก๊สทาว เตรียมตัวสู้ครั้งสุดท้าย หรือเปล่า ต้องอัปเกรดให้หมดก่อน ไม่มีอัปเกรดอะไร มีแต่อัปเกรดรถ ไม่ต้องใช้ ตัวละครเราสู้อย่างนี้ละ ถึงเวลาลุย
Where's Scrotus?
เฮ้ย
Scrotus,
ไอ้นี่ไอ้บลัดแบ็ก
I will tell you
มันอาจจะรู้ที่ อยู่
find him. Your fame walks on its own, and your shadow has grown, and my blood has fueled legend. Scrotus is settled on roadslide of the Purgatory Flatlands.
พูดมากจริงๆ จัดการมาเลยแม็ก
Too weak, he said. A spent shell! Bring his corpus Scrotus to the organic mechanic and let the blood serve! Now my blood returns for you, Scrotus! Now my blood returns!
เอาไม่ นี่จะไปท้าที่ล่าบอสเลยใช่ไหมเนะเฮ้ยโห เป็นขบวนรถอย่างนี้เลยเหรอ มาสักจบ ไม่ใช่ยืนต่อยตีกันธรรมดาครับ ลุย
There he is! Oh, he's big, Saint.
นั่นไงกูเห็นแล้วมึงอยู่ตรง
You sure about this?
นู้น จัดไปครับ นี่ไง หลอดสโกตัส เฮ้ยอย่าบอกว่าเด็กมาด้วยเหรอวะ หลบไป หลบไป โอ้โห ต้องใช้ละ ต้องใช้แล้วล่ะ ไม่ได้ละ
Do it. The only thing you know how. Kill. Kill him.
จัดไป ต้องจัดการมาให้หมดครับ เฮ้ย โอ้รถเราจะพังว่ะ
Take his life like he took ours.
ซ่อมรถแป๊บ มา
Do it. The only thing you know how.
มาจัดการมาให้ได้
Kill. Kill him.
มันไม่สนใจเราเลยหรือไงวะไอ้สโกตัสเนี่ย โอ้มองเห็นแต่ควัน อันนี้พวกมึง ทำรถกูพัง
Until death.
แถมฆ่าเด็กและผู้หญิง จัดไป นี่ไง นี่ไงชน นี่ชนซ้ำ ยิงให้อีกหนึ่งคัน เหลือ7 ดอกครับ โอ้โหยิงไกลมาก เหลือ6 ลูก ยิง โอ้โหไม่โดนโดนเนิน หมดดีครับ นี่ไงเผาขน โอ้โหดูมันเบียดเรา อุ้ย เหลือนิดเดียวจะชนะจะจัดการมันหมดแล้วลูกน้องมัน มึงรอก่อนเลยมึงรอก่อนเลยคันเนี้ย มึงรอก่อนเลยมึงรอก่อนเลย ซ่อมรถแป๊บ ไป โอ้ฝุ่นตลบ เหลือคันเดียวแล้วใช่ไหม โว้ยโว้ยโว้ย ชนต้นไม้แล้วรถเปลี่ยนทิศทาง มาไอสกอร์ตัส แม่งทิ้งแต่ฝุ่นควันไว้แต่ข้างหลัง มองไม่เห็นคัน นี่รถเราแรงแล้วเหรอเนี่ย นั่นไงเหลือคันเดียว จัดไปโอ้โห มา เอ้ย ยิงไม่ได้ว่ะ นี่เรียบร้อยลูกสมุนมึงไปหมดแล้ว
A weak spot if ever there was one.
Destroy ดึงยังไงวะ นี่ไงดึงโอเค ต้องขับเทียบมาครับ ไปฟัง มึงอยู่เฉยหน่อย นั่นแหละ โอ้ เรียบร้อย เหลือข้างหลังใช่ไหม Use the thunder shotgun อ๋อ shotgun ยิงครับ ระเบิดไปสักคันมึงเนี่ย เฮ้ยลูกน้องมันมาว่ะ ลูกน้องมาเหรอ รถมึงพังแล้ว ลงมาบวกถึงเวลาบวกใช่ไหม โอ้โหคันบักเอก อุ้ยโดนเบียด เออ อุ้ย นึกว่าจะหล่นตายง่ายๆอย่างนี้ เอาเลยแม็ก ช้ำจะทำอะไร
I can bring life back into her lungs still.
Black fingers will heal her, Saint.
เฮ้ยเฮ้ยช้ำเดี๋ยวก็โดนหรอก มาเลยมึงรออะไรอยู่ Come on come on ช้ำเร็ว
Praise be! Her juices flow! Her valves are a-go with the fluttering pistons blow by blow!
ช้ำ
Yes!
Get off! Just one chance to get it.
ออกไปเร็วโอกาสเดียวโอกาสนี้แหละ
She will die!
เธอก็จะพังนะมึงจะมาลักรถอะไรตอนนี้ ไม่ได้
I would rather breathe my last breath than watch her die! I am her protector!
ไอ้ห่ามึงมาลักรถอะไรตอนนี้วะ
Her savior! No! Saint! Saint! Please! Please spare her! Please!
They must all die.
ชิบหาย
All die for what they've done.
จะเชื่อช้ำหรือจะปล่อยมันไปดีวะ
Vengeance! No!
But paint
I am here, lovely angel.
her name blood.
I am here. You are here with me.
เอาไงดี
Come, I will stand between you and your
ไม่รอแล้ว
No! No! Please me!
ไปซะช้ำข้าไม่อยากทำอย่างนี้เหมือนกันมันอาจจะเป็นแบดเอ็นแต่ข้าต้องการจะฆ่ามัน เฮ้ยมันหายไปไหนอะเอาแล้วระเบิดแน่ช้ำอยู่กันมาตั้งแต่เริ่มเกมครับ ตาย จะบอกนะมันไม่ตาย โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย
The car. The black and white.
โอ้โห
I intercept.
โอ้ช้ำโอ้โหโหลดกลับไปโหลดเซฟได้ไหมเนี่ย
Husband, do it right this time.
ช้ำเสียใจ ทำใจไม่ได้กูว่าแล้วไง
Take this back to the house.
ครับ
It was you who drove the saw into his skull.
โอ้เสียดายช้ำ
It was you who unleashed the evil.
คนที่อยู่กับเรามาตลอดช่วยเหลือเรามาตลอดครับ ต้องตายลงไปทีละคน โอ้ย
Do it. The only thing you know how. Kill. Kill him.
ชิบหาย เรามาถึงขั้นนี้แล้วเราก็ต้องจัดการมาให้สุดนะครับ
Use the thunder. Make him pay.
โอ้ what ขานี่ไร้เรี่ยวแรง
The evil.
เอ้ย มึงทำให้ช้ำกูตายฟรี โอ้ยมึงตายยังวะเนี่ย มึงทำให้ช้ำกูตายฟรี กูแค้นเฮ้ยดูรอยหัวมันดิที่เราปักกรีดมันไป สรุปว่าไม่เข้าสมองนะครับแค่ด้านหน้าผาก ทางจบที่ดีคือเราต้องไม่ชนรถนะครับ ดูกางเกงแม่ง <laughs> ทุเรศทุเรศ ฮ่า ตายยัง ดึงออกจากหัวอ้าวแม่งยังไม่ตายจริงด้วย เฮ้ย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  เออเออ ดึงออกมาเลย ตาย โอ้เสียดายน้องช้ำว่ะ นี่รถของเราใช่ไหม คันแรก โหย้อนกลับได้ไหมเนี่ย แล้วแม็กของเราก็โดดเดี่ยว อีกครั้ง ไม่มีทั้งคู่หูคู่ใจ และ เมียและลูกและเด็กไม่มีอะไรเลยตอนนี้มีแต่รถเท่านั้นที่อยู่กับแม็ก กลับไปเหมือนเดิม จบแล้วสินะ Mad Max ของเรา เล่นมา11 part ปะ ที่ไม่น่าคือเสียดายช้ำอะ โอ้ my god ไม่เหลือใคร alone อีกแล้ว ออกเดินทางผจญภัยต่อไป เหลืออยู่คนเดียวไม่มีใคร เหลือแต่รถที่กระจอกง่อยๆสู้คันเดิมก็ไม่ได้ วายฮันของเรา Mad Max จบลงไปแล้ว ภารกิจย่อยก็ยังทำไม่หมดเลยเดี๋ยวค่อยไปเล่นเอาทีหลัง โอ้อยากย้อนเวลากลับมาไม่อยากไปชนน่ะ เสียใจ แม็กจะร้องไห้ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามแล้วมาเจอกันใหม่ในโปรเจกต์หน้า ตอนนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย มีสคริปต์อะไรไหม ขอดูก่อน <laughs> ยังไม่บ๊ายบายจริงขอดูก่อนเผื่อมันมี end credit กด skip ไปก่อน เสียใจอ่ะช้ำ ยังเหลือเวลาครับตอนนี้มัน นี่ไง Story Mission Complete Congratulations New Washi อ้าวช้ำกลับมา
Say the
<laughs>
Opus is tuned up and ready to go.
น้องช้ำมันตายแค่ในเนื้อเรื่องนะครับ
Shall we take her next?
ส่วน ตัวเกมจริงๆนี่เรายังสามารถเล่นต่อได้ไม่มีวันจบนะมันเป็นเกม Open World น้องจำน้องช้ำ ข้าขอโทษที่ข้าทำเจ้าตายไปเมื่อกี้ โอเคงั้นวันนี้เราก็ จบจริงๆจังๆไปแต่เพียงเท่านี้นะแล้วมาเจอกันใหม่ในเกมหน้าโปรเจกต์หน้าว่าจะเล่นอะไร ไปละบ๊ายบาย